ของกินเยอะมากดูดิ ซูชิกล่องนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะ ไก่ทอดยี่สิบบาทเท่านั้นเองทุกคนถูกมากเลยอันนี้แบบทุกคนดู เหมือนชะอมทอดบ้านเราปะใครไม่รู้แล้วเปิดมาดูวิดีโอกลางคันก็คิดว่าฉันรีวิวสำเพ็งประตูน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คือตลาดโอซาก้า ดามาดามามาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも
kinyuud นั่นเองนะคะ
kinyuud はいはい。
เดี๋ยววันนี้กิกกามิจิเราอยู่นี่เลยตลาดปลาโอซาก้า
大阪。
ตลาดจ้ะตลาด อันนี้นี่คือเป็นตลาดแบบขายส่งขายปลาขายส่งเลยนะ คือพวกเราสามารถไปได้แต่ว่าตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงปิดแล้ว ส่วนใหญ่เนี้ยก็คือร้านอาหารเขาก็จะมาซื้อกันในนี้เลยแต่ว่าพวกเราจะต้องมาเดินนี้จ้า ใครจะไปคิดว่าว่าโอซาก้าจะมีบรรยากาศแบบนี้ด้วยอะ สุดยอดเลยนะ นี่ทุกคนดู เฮ้ยอันนี้คือปลาไหล ปลาไหลญี่ปุ่น ดูอันเนี้ย เหมือนเป็นร้านขายของชำบ้านเราว่าไม่ใช่ร้านขายของชำดิเหมือนร้านขายแบบ อุปกรณ์บ้านเราเลยเนาะดูแปลงเปิงอะไรก็คือวังคล้ายๆบ้านเราเลยนะ ดูอ่ะเฮ้ยญี่ปุ่นก็ยังมีแบบนี้อยู่เด้อ ทุกคนถึงแล้วจ้าตลาด เป็นไง โอ้โห ดูมีหลังคาด้วยแล้วร้านคือแบบ เยอะมาก เฮ้ยนี่หอยเชลล์ นี่ค่ะตลาดของจริงเห็นปะเหมือนเป็นตลาดสดเลย ร้านก็จะเป็นร้านแบบนี้เฮ้ยแล้วมีกั้งด้วยเห็นปะ มีกั้งขาย อุ้ยเยอะมากหอยคือเขาเยอะมากเฮ้ยมีปูขนด้วย ปลาหมึกโหนี่นี่ปลาหมึกหมดเลยอะ ทุกคนโอ้นี่ไข่หอยเม่นเป็นของฮอกไกโดนะ
อันนี้เอนทรี
อุ้ยน่ากินมาก ไข่หอยเม่นของฮอกไกโดไม่ต้องไปถึงฮอกไกโดแล้วมากินที่โอซาก้าเนี่ยแหละ อันนี้นะคะแล้วอันนี้คือร้านขายเนื้อโหเนื้อจริงๆเลยเนี่ยเอ้ยเป็นแฮมเบอร์เกอร์เราแบบซื้อไปทำได้เลยสามสิบหกบาทเองอะ ถูกมาก เฮ้ยราคาไม่แพงเลยนะ น่ากินมาก หรือว่าหิววะ นี่นี่นี่เป็นตลาดแบบนี้เลยทุกคน คือเป็นตลาดเหมือนตลาดโบราณทุกคนดูมีหลังคาด้วยนะวันฝนตกก็สามารถมาได้ ไม่ค่อยเห็นนะตลาดแบบเนี้ย ได้ยินเสียงอะไรปะ ข้างบนเนี่ยเนี่ยข้างบนนี้นะคือรางรถไฟ แล้วคราวนี้เนี่ยในโซนนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตลาดสดแต่ว่ามีของของกินได้ด้วยนะทุกคนแต่ว่าข้างบนมีรถไฟวิ่งผ่านแต่ข้อดีคือเขามีหลังคาเวลาฝนตกร้อนหิมะตกแต่ไม่ค่อยตกหรอกโอซาก้า แต่วันไหนตกก็คือสามารถมาได้ โหกุ้งเยอะมากแล้วถูกมาก ทั้งหมดนี่เลยสามร้อยบาทนี่ตัวใหญ่มากหกร้อยอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ เฮ้ยถูกมากอ่ะ คาสโนะคือขายอย่างนี้เลยนะคะทุกคนปลาแห้ง ทุกคนดู เหมือนบ้านเราเนาะ ร้านขายถุง ทุกคนสังเกตไหมว่าตลาดเนี้ยคล้ายตลาดบ้านเราเลยนะคล้ายๆตลาดไทยเลยนะ
เนี่ย เหมือนกันนะ
เออคือการวางของของขายอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนตลาดญี่ปุ่นเท่าที่เคยทำมารู้สึกว่าตลาดเนี้ยสนุกและในนี้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยเดี๋ยวพาไปดู
ไปเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่า
เฮ้ยสตรอเบอรี่เหรอ
อ๋อสตรอเบอรี่
เฮ้ยทุกคนสตรอเบอรี่ถูกมาก ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะเนี่ยร้อยเก้าเฮ้ยสตรอเบอรี่สีขาวไม่จีถูกไปปะเนี่ย
สตรอเบอรี่สีขาวมีด้วยสุดยอด
แปดสามยี่สิบประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
ทุกคนสตรอเบอรี่สีขาวสองร้อยห้าสิบ ถูกมาก
ถูกจริง
ดูนี่น่ากินมากอะ เฮ้ยทุกคนสตรอเบอรี่สีขาวในซุปเปอร์มาร์เก็ตในตลาดถูกมาก
ถูกมากนะไม่เคยเห็น
สองร้อยห้าสิบบาทก็กินได้แล้วปกติไม่มีนะราคาเนี้ย
สุดยอดจริง
อุ้ยเนื้อ น่ากินเนาะ นี่นี่นี่ ทุกคนโอ้โหดูเนื้อดิ เป็นหินอ่อนเลยนี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในตลาดสดนะคะเป็นไง และราคาถูกมากแพ็คเนี้ยดูดิ โคตรน่ากินเลยอะแพ็คนี้ประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาทถูกมาก ทุกคนดูเนื้อ แพ็คนี้ถูกมากสามร้อยห้าสิบบาทแต่นี่ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณเท่าไหร่มิจิ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
แพ็คนี้เนื้อเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาท
สุดยอดเนาะ
ถูกมากไปแล้วต่อไปไปซูชิเนาะ
อืม
มาตลาดปลาก็ต้องซูชิไปส่องซูชิหน่อย โห
อันนี้ก็น่ากิน
สุดยอด
สุดยอด
ทุกคนดูซูชิซูเปอร์นี้ดูเห็นปะ เขาจะให้ปลาเยอะมากชิ้นใหญ่มากเลยนะ
จริงใหญ่
เกินไปว่า ซูชิกล่องนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะ นอกจากซูชิซาชิมิก็มีแล้วทุกคนดูถูกปะ ร้อยสิบบาท นี่แพ็คนี้ อ่ะให้ร้อยยี่สิบเลย ยังถูกเลยเยอะมากด้วย อาจินะจ๊ะดูปลาปลาหมึกอะไรก็คือมีหมดเลยทุกอย่าง
ถูกมาก อยากซื้อกลับบ้านตอนนี้
อยากซื้อกลับบ้านตอนนี้เลยนี่แบบรวมก็คือถูกมาก สองร้อยบาทเยอะขนาดนี้เลยอะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตในตลาดนี้คือถูกมากเลยนะ
สุดยอดถูกมากจริงๆ
เออไปเดี๋ยวไปหาของกินในตลาดกันบ้างดีกว่า นี่ทุกคนเอ้ยร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำ เป็น นี่นี่นี่
คือน่า
เป็นซูชิเหมือนกันเป็นร้านทูน่านะ ในนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรา จะเดินกินไงอันนี้นี่คือเป็นร้านเลยนะคะหนึ่งร้านที่อยู่ในตลาดเลยนะเราก็จะข้างในจะเป็นเคาน์เตอร์เลิศมากส่วนร้านนี้เป็นร้านไข่ไก่เห็นปะ แต่นี่จะมีของทอดด้วยถูกมากไหมจี
ซื้ออะไรดี
สามสิบหกบาทอันนี้หกสิบบาทเอาอะไรดีเนาะ เว้ยอันนี้ก็ถูกนะ ของย่างไม้ละสามสิบบาทกิ๊กอยากกินตับ นี่ทุกคนซื้อมาแล้วดูไก่ย่างนั่นเองนะคะ
いいよ。
กิ๊กอยากกินตับย่างมาก ไม้ใหญ่มาก ในตลาดนี้เนี่ยจะมีร้านแบบนี้ด้วยเยอะมาก และนี่เป็นร้านขายไก่ เขาก็เอาไก่ของร้านเขาเนี่ยมาทำของทอดของย่างและราคาถูกนะมิจิ
อืม ねถูกมากสามสิบบาทก็ไก่ทอดก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ไก่ทอดยี่สิบบาทเท่านั้นเองทุกคนถูกมากเลยกินก่อน อืม
みちゃん
ตับอร่อย
もも
มิจิกินโมโมะโมโมะคืออะไรเนาะ
อ่ะอืม
น่องน่องสะโพกสะโพกไก่
นี่มากอืมอร่อย
อร่อยนะตับก็อร่อยไหมจัง
อืม
กินไหม <laughs> ยังเต็มปากอยู่ ตับแบบนุ่มมาก หวานกำลังดีอะคือเขาย่างแบบดีมากเลยนะ
อืมอร่อยมาก
เนอะ
อืม
คือตับอร่อยมากแล้วไม้นี้ถูกมากเลยนะคะ ประมาณสามสิบบาทแค่นั้นเอง แนะนำเลย คือเนี่ย อย่างถ้าใครมาพักโอซาก้าใช่ป่ะ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารเช้าอะสามารถมาตลาดนี้ได้
อันนี้ก็อร่อยนัวแน่นๆฮารามิแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ เนื้อแน่นๆ อืม
อืม
พอซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกินหน้าร้านเขาได้เลยทุกคน ส่วนอันนี้คือไก่ทอดนะคะ ทุกคนนี่ใส่ถุงมาแบบนี้เลย คือจริงๆเนี่ยเราจะกลับไปกินโรงแรมก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราหิวมาก เราก็เลยกินมันตรงนี้นี่เลย อันนี้เป็นน่องไก่ น้องไก่ น้องไก่ ไม่ใช่คนละเพลง <laughs> น่องไก่อู้เดี๋ยวจับอย่างนี้เดี๋ยวมือเปื้อน อันนี้เป็นไก่ทอดเนาะ เด็กกินได้นะ อืม อืมโอ้ยอร่อย
ใหญ่นะ ใหญ่นะ
อร่อย ใหญ่มากเลยนะแต่คือเขาเลาะเนื้อเห็นปะเขาเลาะเนื้อข้างล่างอ่ะจะไม่มีเนื้อนะ
อืม
เป็นกระดูก แต่เขาเลาะเนื้อมาอยู่ข้างบน อืม ถือง่ายเลยนะ
อืม
กินง่าย อยากได้ข้าวเหนียวเลยทุกคน คิดว่าทุกคนเข้าใจคิดว่าไก่ทอดต้องคู่กับข้าวเหนียวนั่นเอง
เอาข้าวเหนียวทุกครั้ง
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาน้ำจิ้มไก่มาด้วย อร่อยมาก ทุกคนดู เดินไปเดินมาเราก็จะมาเจอกับสถานีรถไฟนี่เลย สถานี Tsuruhashi Station นั่นเองนะคะ ก็ให้มาลงสถานีเนี้ยแหละ แล้วก็สถานีเนี่ยอยู่ในตลาดเลย คือออกจากประตูสถานีมาปุ๊บเข้าตลาดเลย <laughs> สุดยอดปะดูดิ เนี่ยยังอยู่ในตลาดอยู่เลยอะสถานีอยู่นี่แล้วจ้ะ Tsuruhashi Station นั่นเองนะ โอ้ยเมื่อกี้อร่อยมาก แต่ยังไม่อิ่มไง
ยังไม่มาเจอหิวหิว
อร่อยแต่ไม่อิ่ม ไปหาของกินต่อ แล้วดูซอยเล็กซอยน้อย เยอะไปหมด เดี๋ยวหมุนให้ดูป่ะตันตะดันร้านเยอะมาก ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบโบราณ แล้วก็วางขายอย่างเงี้ย เหมือนร้านขายของชำบ้านเราแหละ อันนี้เป็นร้านขนมนะคะ ร้านของฝาก ไม่ใช่ขนไม่ใช่ของฝากหรอก เป็นร้านขนมโบราณญี่ปุ่น เนี่ย เอาจริงๆเหมือนประเทศไทยก็มีด้วยอะไรแบบเนี้ย ถั่วอย่างงี้ ขนมงี้ ของน่ารักเนาะเอาจริง มิจิ เดินไปเดินมาเหมือนสำเพ็งเลยเด้อ <laughs> ทุกคนว่าเหมือนไหม กิ๊กว่าเหมือนกิ๊กมาเดินสำเพ็งประตูน้ำแล้วด้วยตอนเนี้ย เออ สนุกดีว่ะตลาดเนี้ย คือถ้าใครไม่รู้แล้วเปิดมาดูวิดีโอกลางคันก็คิดว่าฉันรีวิว สำเพ็งประตูน้ำอะไรเงี้ย อันนี้คือตลาดโอซาก้า คือใจกลางโอซาก้าเลยมันมีแบบนี้ด้วย แล้วตรงนี้ของกินเยอะมาก ดูดิ รอบตัวก็คือแบบเป็นร้านขายของกินนะ มีทั้งอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารจีนแบบ นานาชาติของกินเยอะ นี่ มิจิ เหมือนร้านขายของฝากแถว ทางไปพัทยาไหม เนี่ยดูดิ ร้านแบบนี้เลย เอาละ เนี่ยแล้วก็จะมีร้านแบบนี้นะคะทุกคน นั่งแบบชิลๆนั่งข้างนอกเนี่ยนั่งใจกลางตลาดแบบเนี้ย เยอะมากเลยอะตลาดนี้โคตรสนุกเลยเนี่ย หอมเนาะ
โห
แถวนี้หอมมาก
กินอะไรดีเนาะ
นี่ เป็นไงเหมือนตลาดไทยป่ะ ไม่น่าเชื่อเนอะว่าโอซาก้าจะมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
ดูหลังคาเป็นสังกะสีอยู่เลยนะ คือแบบ เอ๊ะ เราอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ ใช่ไหม อะไรอย่างงี้ โอ้ ของกิน สุดยอด นี่ผักทอดเหรอ เขานั่งกินอย่างนี้เลยเหรอ ทุกคนดูนี่ โอ้ ของกินโหร้านนี้คนเยอะมากอะ ร้านนี้ลูกค้าเยอะ เดินเมื่อกี้ยังเหมือนตลาดไทยอยู่เลยนะ เดินมาตรงนี้กลายเป็นตลาดเกาหลีไปแล้ว คือแบบ เอ๊ะ เหมือนเที่ยวแบบ เที่ยว เที่ยวเอเชีย เที่ยวรอบโลกอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเดินไปเดินมาไม่อยู่อังกฤษอยู่อิตาลีเลยเฮ้ย อันนี้แบบทุกคนดู เหมือนชะอมทอดบ้านเราปะ มิจิดูดิ
ชิจิมิ
เหมือนชะอมทอดเลยอ่ะ ทุกคนดูโซนนี้ ซอยนี้ของกินหมดเลย เยอะมาก แล้วมีร้านตรงนี้ด้วย เอาจริง เนี่ยเหมือนไหม เหมือนชะอมทอดไหม มองปุ๊บเหมือนเลย ชะอมทอด มะเขือทอด กินกับน้ำพริกนะคะ นี่ถ้ามีน้ำพริกกะปินี่กิ๊กซื้อเลยนะ ร้านนี้มีแบบนี้ด้วยนะ เป็นแบบ เป็นแบบกล่องๆอ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ทุกคนดู น่ากินมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็น่ากิน ใช่ ร้านแบบนี้นะคะ มีด้วยอยู่ในตลาดโอซาก้าเลย เฮ้ย เก๋ว่ะ ตอนนี้มิจิสั่งชะอมทอดนะคะ <laughs> ไม่ใช่ ได้เจอเดส เฮ้ยนี่เป็นคล้ายๆซูชิอย่างเงี้ยเหมือนเป็นของเกาหลีนะ นี่แล้วทุกคนดูเป็นสามชั้น มีขาหมูด้วยว่ะโอ้โห ดีที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ น่ากินมากแต่ปัญหาของเราตอนนี้คือ
ไม่มีตะเกียบ
ไม่มีตะเกียบ <laughs> มือนะจ๊ะมือนะจ๊ะไม่มีตะเกียบนะจ๊ะ
อืม
อืมซอสเกาหลีทุกคนเป็นไก่ซอสเกาหลีแบบ หวานหวานเค็มๆเผ็ดนิดหน่อยเนาะ
ไปดูหน่อยอืม
อร่อย
อร่อยนี่แตงโม
อันนี้คือต้นหอมใช่ไหม
ต้องคมแล้วก็ซีฟู้ด
ต้นหอมแล้วซีฟู้ดเหรอเนี่ย
ใช่
ตรงไหนวะซีฟู้ด มองไม่เห็น โอ้เห็นกุ้งแล้วหากุ้งเจอแล้ว
ครึ่งหนึ่งตัวแล้วก็ต้องห่อ
กุ้งหนึ่งตัวแล้วนอกนั้นต้นหอมเรียกซีฟู้ดเหรอเนี่ย โอ้โห คือทุกคนมันซีฟู้ดตรงไหนวะเนี่ย
ใส่ไปเลย อันนี้ไม่เคยกินนะรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ มันไม่ได้ชิม กินอย่างนี้แหละ เออ กินอย่างนี้เลย อืม เหมือนพิซซ่าญี่ปุ่นไหมหรือเหมือนชะอมทอดประเทศไทย รสชาติญี่ปุ่นเหรอ ร้านบอกว่าเป็นไส้ต้นหอมกับซีฟู้ด ยังมองไม่เห็นซีฟู้ดเลย เห็นกุ้งตัวหนึ่งอืม อืม
คล้ายๆพิซซ่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
อืม
คือมันเป็นมันเป็นแป้งอะแล้วก็มีต้นหอม หวานหวานเค็มๆอะคิดว่า
ต้องห่อมาอร่อยแต่
อืม
ไม่มีซีฟู้ดใช่ไหม
ตรงไหนวะซีฟู้ดนี่ป่ะปลาหมึกนี่ป่ะ
อ๋ออันนี้ปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกอันนี้
นี่ปลาหมึกวะ
อ๋ออันนี้ปลาหมึกลองกินดูอู้
อู้ ชิมชิม อืมทุกคนเราเจอซีฟู้ดแล้วนะคะปลาหมึก <laughs> ทุกคนดูซอสแบบฉ่ำๆเลยอะ ดูดิ เห็นไหม อืม เอาจริงคิดว่านะ ซอสคล้ายๆกับน้ำจิ้มลูกชิ้นอะ น้ำจิ้มลูกชิ้นประเทศไทยอะ
อืม
อืมหวานหวานเผ็ดนิดๆ feel นั้นแหละ อืม พี่จาง อันนี้เป็น story ของ ตลาดนี้นะคะทุกคน นี่นี่นี่ร้านนี้นี่เอ้ยไม่ใช่ร้านนี้
ไม่ใช่
ตลาดนี้เนี่ยเปิดมากี่ปีละ
ตลาดนี้ ประมาณแปดสิบปีที่แล้ว
ประมาณตั้งแต่แปดสิบปีที่แล้วโอ้โหนานมากนะ ดูนี่นะคะเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ทุกคนก็สามารถมาอ่านได้นะคะ อ่านได้ไหมอ่านได้เหรอ
ได้หรอ
<laughs> อ่านได้เหรอ อ่านได้อ่านไม่เห็นยากเลยเนี่ยทุกคนดูอ่านง่ายๆนะคะ นี่นี่นี่ แล้วคือจริงๆตลาดนี้ใหญ่มากทุกคน
ใหญ่มาก
จะนั่งรถไฟใต้ดินมาก็ได้รถไฟใต้ดินก็ได้จะนั่ง เจอาร์มาก็ได้
เจอาร์ก็ได้ อืม
ง่ายนะ
ง่ายง่ายมาก
ง่าย โอ้โหดู กลับมาตลาดไทยนะคะ ดูยังเป็นหลังคาสังกะสีอยู่เลยอะ <laughs> เหมือนปะเหมือนปะ หลังคาสังกะสีอยู่เลยอะเอาจริง งงมากว่าแบบเฮ้ยมันมีอย่างงี้ด้วยเหรอวะแต่สนุกมากอะที่เนี่ย นี่ค่ะทุกคนและนี่คือตลาดปลาที่มีชื่อว่าซูรุฮาชินั่นเองนะคะ
鶴橋。
ใครมาเที่ยวโอซาก้านะคะ กิกกับมิจิแนะนำเลย เพราะมีของกินก็คือเยอะมาก และที่สำคัญห้ามมา
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
Baby, when we met, I was kinda lonely.